The man is drinking tea at his desk.
อ่ะ <laughs> โอเคนะคะเธอคุณครูนะคะวันนี้เนี่ยวันที่ 11 แล้วนะ วันนี้เดี๋ยวจะบอกว่าคุณครูจะสอนเธอเรื่องอะไรนะ คุณครูนะคะยังคงเอานะคะเนื้อหามาจากเห็นป่ะนี่ฮะคัมภีร์นะคะ14 วันนะเธอนะ วันนี้เนี่ยเป็น day 11 ก็คือวันที่ 11 นะคะแล้วก็ในเนื้อหาเนี่ยวันที่ 11 ครูดิวจะให้เธอเนี่ยไปทำข้อสอบของ listening นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยครูดิวจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่แบบว่าเด็กเขาพลาดกันเยอะมากคือการฟังผิดคำเขาเรียกว่า similar sounding words ก็คือคำที่มีเสียงคล้ายๆกันนะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นคำที่แบบเราฟังแป๊บเดียวนอกเนื่องจากว่าข้อสอบจริงมันฟังแค่รอบเดียวถูกไหมทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะการคำนี้ใช่ไหมอ่ะมันใช่ปะมันมีความสับสนเกิดขึ้นเธอค่ะ วันนี้ครูดิวจะมีคำศัพท์อยู่ 5 คำทุกคนค่ะแล้วเธอลองฟังนะว่าคำนี้คุณครูเนี่ยกำลังเปิดคำว่าอะไร เดี๋ยวครูขึ้นให้ดูนะคะ โอเคปะเป็นข้อสอบ part listening ก็คือ part ที่ 1 นะ โอเคไหมคะอ่ะพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังข้อแรกขึ้นเลยค่ะ ขึ้นมาเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราฟังรอบเดียวแล้วเราตอบมาเลยว่าตอบข้อไหนนะคะ โอเคปะพร้อมแล้วไปฟังข้อที่ 1 กันค่ะ
Number 1.
The man is drinking tea at his desk.
อ้ารอบเดียวเธอค่ะเขาบอก the man is จุดๆแล้วก็ tea at his desk ให้เลือกระหว่างคำว่าข้อ A คือ thinking ข้อ B คำว่า drinking นะฮะซึ่งเวลาฟังเผินๆมันใกล้เคียงกันมากเธอ แต่ว่าถ้าเราจะเดาจากบริบทนะ มันมีคำว่า tea tea อยู่ข้างหลังถูกปะมันก็น่าจะแปลเกี่ยวกับชาถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า thinking กับ drinking นะฮะคำตอบคือคำว่า drinking tea at his desk ในภาพจะต้องเป็นผู้ชายกำลังแบบว่าน่าจะดื่มชาอยู่ที่โต๊ะของตัวเองนะฮะคำตอบคือข้อ B boy ค่ะ ไปฟังข้อสอบดีกว่า อ่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วตอบ A หรือ B นะ พร้อมแล้ว number two ค่ะ
Number 2. She's standing in the aisle.
อ่ะอันนี้ยากมากนะคะ ดูผิวเผินเนี่ยนะ คือถ้าใครอ่านไม่เป็นคือไม่รู้จักคำนี้เลยนะคะ She's standing in the นะฮะ แล้วก็มีให้เลือกอยู่สองคำค่ะ ซึ่งถ้าใครอ่านผิดคือผิดไปทั้งสองคำเลยนะฮะ อย่างเช่นเด็กเนี่ยจะอ่านข้อ A ว่า isle ถูกไหมฮะ I E S L อะไรแถวๆนี้นะฮะ แต่ว่าไม่ค่ะคำนี้ออกเสียงตัว S ตัดทิ้งไปนะคะ ออกเสียงแค่ว่า aisle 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 นะฮะ ส่วนข้อ B ออกเสียงว่า island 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 นะฮะ สรุปว่าหล่อนยืนนะฮะคำว่า aisle เนี่ย มันแปลว่าช่องทางเดิน อย่างเช่นในห้างมันจะมี aisle A aisle B นะฮะ เราก็เดินเลือกของไปช่องๆไปนะฮะ หรือว่า island เนี่ยมันแปลว่าเกาะถูกไหมหล่อนยืนในช่องทางเดิน หรือว่าหล่อนยืนในเกาะดีนะฮะ ไปฟังอีกรอบนึงค่ะ
Number 2.
She's standing in the aisle.
Aisle เห็นไหมเฮ้อนะฮะ aisle ค่ะคำตอบคือข้อ A ค่ะ หล่อนกำลังยืนอยู่ในช่องทางเดินนะคะ ไปดู number 3 ดีกว่านะ ขึ้นมาเลยค่ะนะฮะ ข้อนี้เนี่ยฟังดีๆนะ เพราะว่ามีเสียงสั้นเสียงยาวฟังนะคะ ถ้าเป็นตัว I เนี่ยมันจะเป็นเสียงสั้นนะคะ เป็น E กับ A เนี่ยเป็นเสียงยาวค่ะนะคะ ไปฟังด้วยกันค่ะ number 3
Number 3.
The train is ready to leave.
นะไวมากคุณดิวค่ะ มันจะเป็น leave หรือว่า live นะคะพูดตามคุณดิวสิฮะข้อ A เนี่ยแปลว่าอยู่แปลว่าออกจากเนาะ E A เนี่ยออกเสียงยาวค่ะ leave leave แต่ถ้าเป็น I V E ออกเสียงเป็น live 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 แค่นี้นะคะ มันจะเสียงส่วนสระอีหน่อยๆนะเธอนะฟังอีกรอบนึงซิตอบข้อไหนดี
Number 3.
The train is ready to leave.
Leave เสียงยาวค่ะ แสดงว่ามันหมายถึงออกจาก ไม่ได้แปลว่าอยู่อาศัยนะฮะ เพราะถ้าแปลไทยคือรถไฟเนี่ยพร้อมที่จะไปแล้ว ตอบข้อ A ค่ะนะคะไปฟังข้อ 4 กันดีกว่านะ ข้อ 4 เนี่ยขึ้นมาเลยค่ะนะฮะ
Number 4. The package is on the floor.
อ่ะจริงๆเนี่ยมันออกว่า gauge เหมือนกันค่ะ อย่างข้อ A เนี่ยมันแปลว่าพัสดุแล้วกันเนาะ ข้อ B เนี่ยแปลว่าสัมภาระนะ หรือว่ากระเป๋าก็ได้นะคะ ซึ่งทั้งสองอย่างมันสามารถอยู่บนพื้นได้ทั้งคู่เลยนะคะ เวลาเราจะเดาเนี่ยนะเธอ ข้อ A ออกเสียงว่า package เป็นตัว P นะคะเป็นพอพาน package ส่วนข้อ B เนี่ยออกว่า baggage baggage ถ้าฟังมันจะเนียนกันมากเลยนะคะ เสียงคล้ายๆกันนะคะฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ
Number 4. The package is on the floor.
เลิศนะคะคำตอบคือออกเสียงว่า package ตอบข้อ A ค่ะแปลว่าพัสดุเนี่ยอยู่บนพื้นนะ อะไรอย่างนี้นะเธอเนาะอ่ะข้อ 5 บอกเลยว่ายากมาก ลองมาฟังด้วยกันค่ะ
Number 5.
The patient is coughing.
เนอะเหมือนกันมากเลยนะคะพูดตามคนเดียวค่ะ หลายคนจะออกเสียงข้อ A ว่า coffee ถูกไหมฮะ ส่วนข้อ B คืออ่านว่าพูดตามค่ะ coughing ตัว GH เนี่ยนะฮะเวลาอยู่ข้างหลังสุดเนี่ย มันจะออกเสียงเหมือน for fun นะเธอนะ เหมือนคำว่า enough นะเธอนะ enough นะฮะ ก็ออกเสียงว่า enough enough เป็น for fun นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย coughing จึงออกเสียงว่า coughing coughing ซึ่งตัวแรกออกเสียงคล้ายกันมากคือข้อ A คือ coffee coffee แต่ตัวหลังข้อ B boy ออกเสียงว่า coughing นะฮะ ข้อ A แปลว่ากาแฟนั่นแหละนะ ส่วนข้อ B แปลว่าไอค่ะ สรุปว่าถ้าใครจะงงเนี่ยนะ คุณครูให้สังเกตคำว่า patient แล้วกันนะฮะ patient แปลว่าคนไข้นะฮะ คนไข้น่าจะดื่มกาแฟ หรือกำลังไอกันแน่ค่ะคำตอบคือ อีกรอบหนึงค่ะ
Number 5.
The patient is coughing.
ตอบข้อ B boy ค่ะ เก่งมากนะคะ เห็นปะเนี่ยคือศัพท์ง่ายๆ แต่ทุกคนถ้าเราจำผิดตั้งแต่ต้นน่ะ บอกเลยว่า part listening นะคะ เป็น part ที่ค่อนข้างยาก เราต้องใช้ความคุ้นเคยพอสมควรค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครได้เรียนมาพอสมควรได้รู้trick ในการอย่างเช่นอย่างเงี้ยป่ะคุณครูเนี่ยจะสอนว่าเฮ้ยแกสองคำนี้มันความหมายเนี่ยคนละความหมายเลยนะ แต่ออกเสียงคล้ายๆกัน ถ้าเราฟังพลาดปุ๊บนะ มันจะเหมือนกับโลกเปลี่ยนไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนต้องฝึกต้องเรียนก่อนไปสอบจริงนะคะ เธอบอกเลยว่าต้องมี trick ต้องมี trick ค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ trick นะคะเธอ นี่เลยค่ะคอร์สครูดิวนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นช่วงในการซุ่มเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยครูดิวการันตีผลที่ 750 คะแนน มีหนังสือส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทักแชทเข้ามาเลยนะคะ เป็นคอร์สครูดิว TOEIC นะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากได้นะคะ ตัวของ plan 14 วันเนี่ย ก็สามารถที่จะทักแชทเข้ามาหรือไม่ก็พิมพ์ข้างล่างเลยค่ะว่า plan 14 days นะคะ แค่นี้เนี่ยก็รับชีตตัวเนี้ยไปศึกษาว่าแต่ละวันต้องเรียนอะไรบ้าง ให้จบภายใน 14 วันนะคะ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เนี่ยถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ คุณครูจะสัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะอ่ะวันพรุ่งนี้คุณครูจะเอาอะไรมาฝากนะคะ เราติดตามเลยค่ะ